ขั้นตอนในการพัฒนาคนเก่งต้องทำอย่างไรบ้าง คนเก่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายนะ ถ้าท่านดูแลไม่ดีมันจะกลายเป็นคนไม่เก่งตามวัฒนธรรมองค์กรส่วนใหญ่ คนเก่งเนี่ยท่านดูแลไม่ดี เขาจะออกไปอยู่กับคู่แข่ง ท่านต้องเข้าใจคนเก่งก่อน ถ้าคนเก่งเขาอยู่แต่องค์กรท่านมันไม่น่าอยู่ คนเก่งจะไม่อยู่ จงแปลงร่างองค์กรท่านให้เซ็กซี่ คนเก่งต้องการอะไร คนเก่งต้องการความท้าทาย คนเก่งต้องการการโฟกัส คนเก่งต้องการการที่เขาเก่งได้อีกและเติบโตฮัลโหล เติบโตไปไหน org chart มีไหม กระบอกเงินเดือนมีไหม การสร้างทีมคุณภาพมีไหม วัฒนธรรมองค์กรที่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาอยากได้ ทำการบ้านครับ ทำการบ้านสร้างวัฒนธรรมองค์กรสำหรับคนเก่งอยากอยู่ คนที่อยู่อยากเก่ง โตได้ มีความสุขกับกระบอกเงินเดือน ทำงานสื่อสาร มีประสิทธิภาพ ทีมคุณภาพ และต่างๆอีกมากมาย นี่คือเรื่องสำคัญนะ สิ่งที่ผมพูดเห็นภาพเลยครับ ถ้าท่านเอาไปพัฒนาฝ่ายขาย ทีมขายเก่งปิดการขายลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า ซื้อซ้ำแล้วบอกต่อ แล้วลองดูองค์กรท่านจะเติบโตไปแค่ไหน แล้ว HR จะก้าวหน้าเติบโตเงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่ ใครอยากเรียนรู้ ใครอยากเติบโตพัฒนา เรามีหลักสูตรออนไลน์หรือสอบถามพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามา เห็นด้วยไหมครับ หรือไม่เห็นด้วยพิมพ์คอมเมนต์เล่าสู่กันฟัง
รู้เทคนิคกฎหมายแรงงานที่ลูกจ้างและนายจ้างควรต้องรู้ เพื่อไม่เสี่ยงและเรียกร้องสิทธิ์คืน ร่วมเรียนรู้เทคนิคในสัมมนาออนไลน์ฟรี กดตามลูกศรนี้ได้เลย